ครบ8 ปีไหมนี่
มาแล้วจ้า
เอาละไว้เอาละวะกันพี่น้องชาวเรือมาดูเที่ยวที่สี่ประเทศสายขอมาดูว่าศรชัยทัพนาวาพี่น้องจากจังหวัดอุบลราชธานีเริ่มเปิดภายหงายมือเริ่มบนเริ่มมีกับพัชระไทยน้ำทิพย์พี่น้องจากปทุมธานีเรือดังเรือนี้พี่น้องจากลุ่มน้ำเจ้าพระยาใครจะไปใครจะอยู่ตอนนี้เอาละไว้เอาละไว้เอาละไว้ตอนนี้ลำน้ำเปล่าเริ่มจะวุ่นวายแล้วเริ่มใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้หงายเงื้อแน่นอน
เอาละพี่น้องมาดูเรือคู่นี้ในเที่ยวที่สี่ครับศรชัยทิพย์นวะว่ายังไงศรชัยทิพย์นวะจะยอมกับเพชรพรวัดเพชรรัตน์หรือไม่ว่าไงเพชรรัตน์ก็ไม่ยอมเขาเหมือนกันเพชรรัตน์ก็ไม่ยอมเขาศรชัยทิพย์นวะคู่นี้สูสีใส่กันมาใส่กันมาเบียดกันมาอย่างตรงๆหัวกลางทั้งมือรักกันแบบพี่แบบน้องไม่มีใครยอมใครว่ายังไงว่ายังไงศรชัยเพชรนวะเพชรรัตน์ศรชัยเพชรนวะศรชัยเพชรรัตน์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 
สุดท้ายก็
หัวเข้าเส้นชัย
นั่นแม่นั่นแม่อยากได้แต่แม่แม่ยังน่ะบินอยู่นั่นแม่นั่นแม่
ต่อไปเป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวกลางทั่วไปไม่เกิน 40 ฝีพายคู่ที่ 4 ระหว่างเรือศรชัยทัพนาวาร่องน้ำแดงกับเรือเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
ปาดหัวหน้าหัวหน้า